สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูกลยุทธ์การหาลูกค้าแบบใหม่ของเตียงผ้าใบชายหาดพัทยาใต้กันนะครับ เริ่มต้นจากการบังเอิญนะครับ ผมได้ ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะไปที่ถนนเลียบชายหาด และเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะๆนะครับ ก็เลยได้เห็น เจ้าของเตียงผ้าใบ ออกมาเรียกรถแบบ เหมือน ปรากฏการณ์นี้ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ซึ่งหลายๆเตียงผ้าใบก็จะมาชูป้ายนะครับ ฝั่งของถนนนะครับว่า นั่งเตียงจอดรถฟรีนะครับ ซึ่งก็มีบริการแบบนี้ด้วยนะครับ ด้วยเหตุที่ว่า ตรงพัทยาใต้ ที่จอดรถจะจอดได้แค่ แถวเดียวนะครับ ตรงริมหาด ก็จะทำให้เตียงผ้าใบไม่สามารถมีที่จอดรถ เยอะๆเหมือนเส้นของนะเส้นของจอมเทียนนะครับ เส้นของจอมเทียนรถจะจอดได้เยอะนะครับ ทำให้เราได้เห็นการทำการตลาดของเตียงผ้าใบกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากทุกท่านนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงก็ฝากแสดงความคิดเห็นติชมได้นะครับ หรือจะแนะนำในการทำคลิปของผมในครั้งต่อๆไปก็ยินดีรับฟังนะครับ
Pattaya, Pattaya.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ว่าเมืองพัทยาจะเป็นแบบไหนมีอะไรเพิ่มเติมเราจะนำเสนอในช่องเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ